อันดับที่สิบ Hobo Spider หรือในอีกชื่อคือแมงมุมเมาค้างการกัดและพิษของมันนั้นไม่ถึงตายแต่เจ็บมากผู้ที่โดนกด จะมีการเหมือนเมาค้างและมันใช้เวลาในการรักษาส่วนใหญ่แล้ว ใช้เวลาหลายสัปดาห์กว่าแผลจะสมานแมลงมุมเมาค้างดั้งเดิมอยู่ที่ทวีปยุโรปแต่ว่ามันก็มีจำนวนอยู่จำนวนมากในทวีปอเมริกาเหนือ อันดับที่เก้า Camel Spider เป็นที่รู้จักกันในฐานะแมงมุมอูฐมันเป็นแมงมุม ที่มีรูปร่างคล้ายกับแมงมุมผสมแมงป่องแมงมุมอูฐถูกค้นพบ ในทะเลทราย ในทวีปแอฟริกาเหนือและมันซ่อนตัวจากความร้อนจากแสงอาทิตย์โดยฝังตัวเองเข้ากับดินแมงมุมไร้พิษตัวนี้มีแรงกัดที่รุนแรงมากถึงแม้ว่าจะไม่มีพิษแต่แรงกัดของมันขนาดตัวทำให้มันหนึ่งในแมงมุมที่น่ากลัวมาก อันดับที่แปด Yellow Sac Spider เป็นแมงมุม ที่มีพิษที่อันตรายที่พบได้ทุกส่วนทั่วโลกมันจะปล่อยพิษระดับไม่แรงมากในตอนกัดหากมันเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนการโดนกัดมันเป็นเจ็บมากๆและมันจะทิ้งรอยกันเอาไว้ส่วนใหญ่แล้วพอเจอที่ประเทศแคนาดาและออสเตรเลีย มันมีขนาดตัวราวๆหนึ่งส่วนสี่นิ้วและมันมีสีเหลืองที่ยากต่อการจะสังเกตเห็น อันดับที่เจ็ด Fringe Ornamental Tarantula คำว่า Tarantula เป็นรากศัพท์ภาษาสเปนที่แปลว่าเต้นเหมือนกับที่มันเคลื่อนไหวคุณจะจบด้วยการกระโดดไปทั่วหากโดนกัดโดยเจ้าตัวนี้มันทั้งใหญ่และเต็มไปด้วยขนนี่คือเหตุผลที่ทำให้ผู้คนรู้สึกขยะแขยงเวลาเห็นมันการกัดของมันยังไม่มีรายงานว่าเคยมีคนตายแต่หากถูกมันกัดพิษจะมีผลต่อกล้ามเนื้อทำให้รู้สึกเจ็บบริเวณอกพิษของมันนั้นสามารถให้ความเจ็บปวดที่รุนแรงและต้องรักษาทันที อันดับที่หก Mouse Spider ถึงแม้ว่าแมงมุมตัวนี้จะมีพิษร้ายแรงในเขี้ยวของมัน แต่การกัดของมันไม่ได้ปล่อยพิษแก่เหยื่อแต่อย่างใด The Mouse Spider นั้นมีความอันตรายน้อยกว่าหากเปรียบเทียบกับตัวอื่นๆที่กัดแล้ว ต้องได้รับการรักษา โดยส่วนใหญ่แมงมุมตัวนี้เป็นที่สังเกตได้ง่ายจากลักษณะของมันที่มันถูกเรียกว่า The Mouse Spider เพราะมันท้องที่ใหญ่ อันดับที่ห้า Six Eye Sand Spider มันคือแมงมุมที่ซ่อนตัวอยู่ในทรายถูกพบในประเทศแอฟริกามันซ่อนตัวจากแสงแดดเพื่อรอล่าเหยื่อมันจะโจมตีก็ต่อเมื่อมีเหยื่อผ่านมาจากพื้นดินมีวิจัยมาว่ากระต่ายที่โดนมันกัดตายภายในห้าชั่วโมงหลังจากที่โดนกัดพิษของมันที่มีฤทธิ์ในการกัดผิวหนักจนลามไปถึงกระดูกความรุนแรงนี้ส่งผลให้ถึงตายได้เลยถึงแม้จะไม่มีการบันทึกว่ามีมนุษย์ตายจากพิษของมันก็ควรจะระวังแมงมุมชนิดนี้ไว้ด้วย อันดับที่สี่ Black Widow Spider มันคือแมงมุม ที่เป็นที่รู้จักกันทั่วโลกหรืออีกชื่อแมงมุมแม่ไม่ดำมันจะตัวเป็นสีดำพิษของมันนั้นร้ายแรงมากผู้ที่ถูกกัดจะมีอาการเจ็บแสบมีอาการคลื่นไส้และปวดช่องท้อง อันดับที่สาม Brown Recluse Spider มันคือแมงมุมที่ขี้อายจะไม่สุงสิงหรืออยู่ใกล้กับมนุษย์ มันสามารถเป็นที่พบเห็นได้ทั่วโลกในเขตร้อน มันอยู่ในหนึ่งในสามแมงมุมที่พิษร้ายแรงที่สุด มันเป็นที่รู้จักในนาม Violin Spider หรือ fiddleback แมงมุมพันธุ์ยังพบได้ในประเทศสหรัฐอเมริกาดูเผินๆนั้นจะคล้ายกับแมงมุมบ้านแต่หากโดนมันกัดเข้าไปจะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนหนาวสั่น อันดับที่สอง Sydney Funnel Web ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด การค้นพบยารักษาพิษก็ได้เกิดขึ้น ต้องขอบคุณเจ้าแมงมุมตัวนี้ หลังจากที่มันกัดแล้ว มันจะไม่วิ่งหนีไปไหน ถ้ามันรู้ว่าตัวเองอยู่ในอันตรายผู้ที่ได้รับพิษจากการกัดของมันถ้าหากไม่รีบรักษาภายใน หนึ่งถึงห้า ชั่วโมงพิษจะลุกลามทำลายเซลล์ประสาทสมองถึงขั้นเสียชีวิตเลยทีเดียว อันดับที่หนึ่ง Brazilian Wandering Spider หรือที่รู้จักกันในนามแมงมุมกล้วยแมงมุม ที่มีพิษร้ายแรงที่สุด ในโลกมันถูกพบในประเทศบราซิล ซึ่งอาศัยอยู่ตามกล้วยพิษของมันส่งผลต่อระบบประสาทหากถูกกันเข้าเหยื่อจะเกิดอาการปวดท้องอย่างงอหนักไข้ขึ้นสูงตาพร่าชักพิษของมันนั้นแรงกว่าของแมงมุมแม่ไม้ดำถึง ยี่สิบ เท่าจึงไม่แปลกใจเลยที่ถูกจัดให้เป็นแมงมุมที่มีพิษที่สุดในโลก